โฮโฮ โฮ หล่นลง จากฟากฟ้า ร่วงโรยโปรยลงมา แต่งแต้มให้ภูผาขาวยิ่งกว่าพื้นสำลี กระท่อมน้อยแห่งหนึ่งที่ซอมซอนาที แห่งนี้ในค่ำคืนแห่งเหมันเราสองเคียงกายภายในอ้อมแขนเมื่อยามเราผ่านพบ ดังเช่นในวันนี้เอ่ยคำถ้อยพาทีแล้วท่านพลันยิ้มออกมา ข้าจึงแนบใบหน้าระเรือลงซบไหล ทางขวาและอยากจะขอให้ความอบอุ่นนี้ติดตรึงจนสิ้นความหนาว ฤดูเหมันสงัดวังเวงจนฝูงวีหกรวมร้องบรรเลงเสียงเพลงผ่านสู่วสันต์ฤดูที่เข้าแทนที่
เสียงของเจ้าไพเราะเหลือเกิน
ท่านเอ่ยให้หัวใจข้าสั่นระรัว เพียงเท่านั้นแค่คำพูดนั้นมันก็พลันให้น้ำที่ตาเอ่อล้นหากวันหนึ่งเสียงของข้าไม่อาจเอื้อนเอ่ยถ้อยคำหรือขับขานสิ่งใด เลยค่ำคืนวันฤดูผันผ่านท่านจะรักข้าเช่นเดิมอยู่ไหม
แน่อยู่แล้ว
ท่านยิ้มให้ก่อนจะตอบข้ายังจำรอยยิ้มนั้นไว้ คอยซบแก้มลงที่บ่าใหญ่ก่อนคอเคล้าสองเราคู่เคียง ล่วงเลยผ่านไปจนบ่ายหนึ่งในกิมหันยามนั้นที่อาการของท่านไม่ค่อยสู้จะดีจำต้องใช้เศษเงินเพื่อซื้อยารักษาเท่าที่มีความยากจนทำให้เราหมดสิ้นความหวังแทบจะทุกทางถักทอแต่ละวันวาดฝันแต่ละพื้นเพื่อหวังท่านจะฟื้นร่างกายที่แสนเหนื่อยล้านี้ไม่มีวันจะปล่อยเวลาให้เสียไปแม้เสี้ยวนาทีต้องทำอะไรหรือว่าสิ่งใดต่อให้ลมหายใจดับสูญ ยอมรับเรื่องจริงว่าโลกเปลี่ยนผ่าน เมื่อจักจั่นกรีดร้องนั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าฤดูไม้ใกล้จะแทนที่
นิ้วของเจ้าช่างงามเหลือเกิน
ท่านเอ่ยพร้อมกุมมือที่เย็นเยียบนั้น แม้ว่ามือข้าแสนบอบช้ำทั้งไม่เหลือซึ่งความงดงามอะไร หากวันหนึ่งนิ้วของข้านั้นไม่งดงามหรือไม่อาจจับต้องสิ่งใด เลยค่ำคืนวันฤดูผันผ่านท่านจะรักข้าใช่เช่นเดิมอยู่ไหม
แน่อยู่แล้ว
เรื่องปนด้วยไอหอบท่านยังยิ้มปลอบโยนข้าไว้ และท่านยังคงกุมนิ้วมือข้าที่สั่นสะท้านของเรานั้นเข้าด้วยกันจะอีกกี่วันจะอีกกี่คืนข้าจะทักท้อไม่ให้หยุด ต้องแลกกับยาต้องรีบเอาไปถ้าไม่อย่างนั้นท่านคงไม่ไหวแค่นิดหนึ่งขอเพียงนิดหนึ่ง
ก่อนที่ใบไม้จะร่วงแล้วโรยมาใหม่ว่าต้องแลกอะไรไม่ว่าเลือดหยดไหนหรือว่าข้าต้องตายจนปีกเศษสุดท้าย
หากวันหนึ่งร่างของข้านั้นไม่ได้เป็นเช่นท่านหรือว่าผู้ใด เลยค่ำคืนวันฤดูผันผ่านท่านจะรักข้าใช่เช่นเดิมอยู่ไหม ด้วยความกลัวแสนกลัวไม่อาจเอื้อนเอ่ย
เก็บถ้อยคำความจริงนั้นไว้
ดึงของปีกสุดท้ายทอไปเพื่อท่านแล้วมันก็คุ้ม
แน่อยู่แล้วข้าคลี่ยิ้มก่อนแล้วตอบถ้อยคำที่เจ้าเอ่ยไว้ข้าสัญญาจะรักเจ้าไปต่อให้ไรหรือไม่มีปีกโผบินภาพของนกกระเรียนที่งามที่สุดในวันนั้นจดจำในใจต่อให้เป็นคนหรือเจ้าเป็นใครภาพเหล่านั้นไม่เคยเปลี่ยนไปแม้ล่วงเลยจนวันที่ข้าตายแต่ความรัก ของเราไม่เคย เปลี่ยนแปลง